สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rombo นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงหลังเกมที่ไทยเนี่ยแพ้เกาหลีไป สามศูนย์ นะแข่งที่บ้านเราครับผมราชมังคลานะครับคือผมไม่ได้ไปดูที่สนามนะไม่ได้ไปดูที่ราชมังแต่ว่าดูที่ทางสื่อออนไลน์ดูใน YouTube แหละดูในช่องช้างศึกของบอลไทยเนี่ยครับผมก็นั่นแหละได้ดูนะผมออกตัวก่อนเลยนะผมไม่ได้ติดตามบอลไทยเลยนะครับผมบอลลีกนี่คือ ความรู้เป็นศูนย์ผมดูแค่ประเทศแล้วเพิ่งมาดูนัดนี้ด้วยแมตช์ที่แล้วผมก็ไม่ได้ดูเต็มเกมดูแค่ไฮไลท์นะแต่ว่า แมตช์นี้เนี่ยได้โอกาสมาดูแบบจริงๆจังๆเลยก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกความรู้สึกแรกเลยที่ผมดูคือแบบ ไอ้เหี้ยสนามราชมังคือผมแบบประทับใจภาพนี้มากเลยที่แบบก่อนเริ่มเกมอ่ะ คือคนแม่งเต็มสนามอ่ะที่ผมจำไม่ได้ว่าเขาประกาศว่าความจุเท่าไหร่นะสี่หมื่นกว่าคนปะ เออนั่นน่ะเกือบเต็มนะครับผมคือเป็นภาพที่แบบ ผมไม่ได้เห็นในประเทศไทยมาแบบนานมากๆแล้วนะ แบบเวลาแบบไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบเจอเกาหลีหรือเปล่าหรือแมตช์อื่นเป็นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า มันเป็นภาพที่แบบผม ค่อนข้างจะชอบเลยนะครับผม คนดูเยอะดีนะเรื่อง รูปเกมเนี่ยผมขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ได้ดูบอลไทยไม่รู้ว่าคนไหนแม่งฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีควรจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับผมผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมผมจะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับเกมเพราะมันไม่ได้สำคัญกับคลิปนี้ครับผม <laughs> เพราะว่าทุกคนน่าจะมองคนที่ดูบอลน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับผมพูดง่ายๆเลยคือทั้งสองทีมผมว่ามันเนี้ยไทยกับเกาหลีผมว่าไทยไม่ได้สู้ไม่ได้เลยนะเล่นในเกมเนี่ยผมว่า พอๆกันเลยการครองบอลหรือว่าการเข้าทำเนี่ยผมว่า ไทยก็ไม่ได้ด้อยกว่าเกาหลีนะแต่ว่ามันต่างกันพูดง่ายๆเลยคือกระดูกเกาหลีแม่งแข็งกว่าแล้วก็เรื่อง พื้นที่สุดท้ายเรื่องการเข้าทำอะผมว่าเกาหลีมันทำได้อันตรายมากกว่าไทยนะครับผมก็เลยทำให้แบบมันเป็นจุดแตกต่างที่เป็นจุดที่ทุกคนน่าจะมองเห็นแหละนะครับผมมันทำให้แบบสกอร์ออกมาเป็น สามศูนย์ นะแต่ที่ผม รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลยคือแม่งคนที่เชียร์ คอมเมนต์โลกออนไลน์เนี่ยผมแบบ เห็นแล้วแม่งแบบไม่มีใครเก่งกว่า มึงแล้วอะนะครับผมเข้าใจปะคือผมเข้าใจนะคนที่มาเชียร์บอลเนี่ยแม่งมี หลายประเภทมากนะผมขอตัดก่อนเลยคนที่เป็นติ่งเกาหลีไม่ได้ดูฟุตบอลนะครับผมอาจจะมาเชียร์เพราะว่าชอบ พวกอ่าศิลปินเกาหลีหรือว่าแบบซอนหล่อเท่อะไรเงี้ยแล้วผมมาดูผมขอตัดพวกนั้นไปแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมขอนับแค่คนที่ดูบอลน่ะมีไหมคนที่หนึ่งคือเป็นคนไทยนะครับผมสองดูฟุตบอล ไม่ว่าคุณจะเชียร์อะไรเชียร์ แมนยูลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดบาร์ซ่าบาเยิร์นยูเวนตุสมิลาน นะครับผมแล้วแต่คุณเลยแต่ว่า บอลไทยเนี่ย มีใครไหมที่แมตช์นี้แม่งเป็นคนที่ดูบอลนะจ๊ะที่ผมบอกนะเป็นคนไทย ดูฟุตบอลมาไม่ว่าจะเชียร์ทีมอะไรแต่ว่าแมตช์เนี้ยไม่เชียร์ทีมไม่เชียร์ประเทศไทยอ่ะ มีอยู่ว่าถ้ามี รบกวนบอกนะว่า มันมีเหตุผลอะไรที่เราต้องไปเชียร์เกาหลีในแมตช์นี้ด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละคือผมดูจาก คอมเมนต์ทั้งตอนที่ดูสดอ่ะคือผมแทบจะปิดแชทเลยนะเพราะว่าคืออยากโฟกัสในเกมอ่ะคือแม่งเหมือนแบบเหมือนปั่นผมไม่รู้เขาปั่นหรือเขาจริงจังกันอ่ะแต่แบบคอมเมนต์แม่งโคตรไร้สาระเลยนะครับผมแต่แม่งคือแบบบั่นทอนจิตใจชิบหายเลยคือมองในมุมนึงอ่ะผมเข้าใจนะคนที่แบบคอมเมนต์ด่า แบบไอ้เชี่ยไทยแม่งกากไว้ที่สมควรแพ้แล้วแบบยิ่งด่านักเตะที่ผมว่าไปกันใหญ่เลยแบบไอ้ที่โดนหนักๆกับชนาธิปมั้งเจบอกโอ้โหนี่เจแม่งอ่อนจัดๆเล่นอย่างแย่นะครับผมวันนี้ผมบอกก่อนเลยแม่งทุกคนผมดูผมดูเต็มเกมนะทุกคนแม่งเล่นเต็มที่หมดนะครับผมอาจจะมี บางคนที่แบบไม่รู้ว่าฟอร์มไม่ดีหรือเปล่าแต่ผมว่าทุกคนแม่งใส่เต็มที่แม้กระทั่งชนาธิปแม่งก็ใส่เต็มที่แม่งเล่นเต็มที่แล้วจริงไม่รู้แม่งเล่นฟอร์มดีฟอร์มไม่ดีแต่ผมแม่ง ใส่เต็มที่แล้วจริงๆนะครับผม ดูลูกไอ้ลูกที่กองหลังผมไม่ชัวร์ว่าใครผมจำชื่อไม่ได้นะที่สกัดช็อตต้นเกมเลยอะที่ซอนหลุดมาแล้ว สกัดอะ ลูกนั้นแบบโอ้โหแม่งโคตรสะใจอะลูกนั้นอะผมแบบโคตรแบบ นั่งตบมือให้อะแม่งคือแบบของจริงนะครับผมคือผมแค่อยากจะบอกว่า ไอ้นักนักฟุตบอลทุกคนน่ะผมว่ามันไม่มีใครหรอกที่แบบถอดใจอ่ะคือมันอาจจะมีบ้างคือสกอร์มันห่างใช่ป่ะยิ่งแบบสองศูนย์ สามศูนย์ก็อาจจะแบบเริ่มท้อแต่ว่า ผมว่าทุกคนที่ที่เชียร์ไทยอ่ะผมว่า ทุกคนเห็นเหมือนกันคือนักเตะแม่งสู้แล้วเว้ยมันสู้จริงๆนะไม่ได้โยนเกมเลยนะธีราทรเจ็บใช่ไหม เสียลูกแรกปุ๊บเสียธีราทรไปด้วยเจ็บไอ้กองกลางเจ็บอีกนะครับผมตัวหลัก ที่สำคัญสำคัญไปหมดเลยนะ แม้กระทั่งตัวสำรองที่ลงมาเขาก็สู้ที่ ไฮไลท์ผมอะที่ผมทองอะนั่นก็ นั่นก็สู้นะแม่งคือต้องดวลกับ ดวลกับซอนในสถานการณ์ที่แบบเกมตามอะคือมันหนึ่งคือมัน ซอนแม่งหนึ่งหนึ่งยากอยู่แล้วอะแล้วคือ ขนาดในพรีเมียร์ลีกมึงยังหยุดลำบากเลยมึง เป็นใครอะคือมึงต้องต้องเก่งขนาดไหนถึงต้องหยุดหยุดซอนอยู่ขนาดมึงเอาวันพิซาก้ามาก็ยังหยุดไม่อยู่ คนเดียวอะคือมันด้วยสถานการณ์คือมันต้องเอาประตูคืนหรือว่าคือมันต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่เกมรับขนาดนั้นไงก็เลยมึงอย่าไปโทษว่าแบบโอ้โห มึงทำไม ปิดไม่อยู่เลยวะซอนหลุดอย่างเดียวเลยนะครับผมผมว่า แม่งไร้สาระนะแทนที่มันจะมานั่งด่ากันอ่ะ ช่วยเชียร์หน่อยได้ไหมช่วยแบบให้กำลังใจหน่อยได้ไหมครับผมแค่นี้เขาก็เหนื่อยกันอยู่แล้วนะคือผมจำไม่ได้ว่าวันไหนนะผมเมื่อเมื่อไม่รู้สัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันจะเป็นวันเกิดของใครสักคนของแมนยูอ่ะคือผมเชียร์แมนยูไงผมก็ติดตามพวก Facebook พวก Instagram แมนยูแต่ว่า มันเหมือนมีเป็นวันเกิดของจารอนซานโชคือเพจ เพจก็แบบลง Happy Birthday ซานโชใช่ป่ะผมว่าไปดูไล่ดู Comment น่ะนะครับผมก็ พวกคนคนเขาก็แบบเออ Happy Birthday เขาแบบเออ ส่งเสริมนะแม้กระทั่งแบบซานโชที่แบบดูจะเป็นแบบ negative กับทีมขนาดนั้นน่ะไม่มี แบบไม่รู้ไม่น่าจะมีอนาคตกับทีมละแต่ว่า แค่ เรื่องแบบเนี้ย คนที่เชียร์แมนยูเขายังแบบเออรู้ว่า อะไรแม่งควรจะทำอะอะไรมันควรจะเป็นอะไรที่มันควรจะแบบ support กันอะไม่ใช่มึงจะด่าอย่างเดียวโอ้ยกูไม่ชอบไอ้นี่ว่ะกูไม่ชอบซานโช กูไม่ชอบประเทศไทยยุคนี้นะครับผมไม่ชอบทีมนี้เลยแม่งเล่นไม่ดีนะครับผมก็เลย ด่าอย่างเดียวรอจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนอย่างเดียวผมว่า ทำอย่างนี้แม่ง ไม่ดีขึ้นนะไม่ไม่ ไม่มีอะไรดีเลยคือตัวไอตัวที่คนที่ด่าอาจจะได้ระบายได้อะไรแต่ว่า ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเลยนะครับผมมีแต่จะสร้างอะไรที่มัน แย่ๆให้กับทีมให้กับคนรอบข้างนะคือผมเปรียบเทียบ คร่าวๆแล้วกันไม่รู้ว่าคนจะคิดคิดตามได้หรือเปล่าคนที่ Comment แบบ ไม่ค่อยดีอ่ะไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยสร้างสรรค์อ่ะ <laughs> คือผมนั่งนั่งอ่านแล้วคือผมยัง ผมยังงงเลยว่าไอ้เหี้ยคนแม่งคิดอย่างนี้จริงๆเหรอวะ เข้าใจนะว่า อ่ะคือ เรากับเกาหลีเนี่ย ตามแผนครั้งแรกเลยคือสองแมตช์เนี้ยไม่ว่าจะเป็นแข่งบ้านเขาหรือว่าเตะบ้านเราแพ้ทั้งสองแมตช์ผมว่าไม่เสียหายนะนะแล้วค่อยไปเก็บแล้วค่อยไปเก็บแมตช์อื่นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมคือ แพ้เกาหลีทั้งสองแมตช์ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่า คุณภาพมันค่อนข้างจะห่างกันอยู่แล้วนะเออแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราไปเสมอ มาก่อนนัดแรกหรือเปล่าเลยความคาดหวังสูงเลยแล้วพอแล้วพอกลับมาบ้านเราก็อาจจะหวังหูยชนะแน่ๆอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าคิดแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้า คิดแบบนี้ก็เลิกซะนะครับผมคุณภาพมันยังยังอยู่ในระดับที่ห่างกันพอสมควรนะผมก็อยากให้คนแบบ ดูนิดนึงว่าแม่งไอ้เหี้ยนักเตะไทยอ่ะไอ้โค้ชเราอ่ะอิชิเอะ เปิดเพลงชาติอ่ะร้องเพลงชาติกับคนไทยอ่ะ <laughs> คือ ทุกคนแม่งคือแบบ หัวจิตหัวใจแม่งคือมามาเต็มหมดแล้วอ่ะแค่ แค่มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะเราแค่ยอมรับแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็เชียร์ต่อไปไม่รู้ว่า เสียงของผมเนี่ยมันจะเป็นกระบอกเสียงให้ คนอื่นได้หรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนนะแต่ผมขอเป็นหนึ่งเสียงแล้วกันที่สนับสนุนบอลไทยนะครับผมให้ เข้ารอบต่อไปไม่รู้ว่าต่อไปอีกสองแมตช์ใช่ไหมเจอกับจีนกับอินโดไม่รู้ว่าใช่ว่าอินโดหรือสิงคโปร์วะ เออไม่รู้นั่นแหละอีกสองแมตช์ที่เหลือเนี่ยต่อให้ไทยแม่งแพ้หมดเลยนะ ศูนย์แต้มนะครับผมตกรอบผมก็เชียร์เหมือนเดิมนะครับผมผมเป็นคนไทยอ่ะผม คือผมอยาก อยากรู้จริงๆนะ คนที่แบบดูบอลนะครับผมไม่ว่าคุณจะเชียร์บอลลีก อ่ามีประเทศบอลโลกอะไรเชียร์ทีมอื่นนะเชียร์บราซงบราซิลอังกฤษ อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่คือ มีแม้ที่แมตช์แมตช์แมตช์เนี้ย ไทยเกาหลีเนี่ยลุ้นให้ไทยแพ้มีบ้าเชียร์เชียร์เกาหลีแมตช์เนี้ย ถ้ามีรบกวนคอมเมนต์หน่อยนะพร้อมบอกเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรนะครับผมถ้า เป็นตามที่ผมบอกนะ แต่ถ้า ทุกคนที่คิดบอกคิด คิดเหมือนผมเนี่ยก็คอมเมนต์มาละกันนะครับว่า รู้สึกยังไงกับแมตช์นี้นะ แล้วก็แมตช์ต่อๆไป หวังว่าหวังว่าไทยจะเอาชนะได้ละกันอีกสองเกมที่เหลือนะใช่ไหมอีกสองเกมที่เหลือเนาะสั้นๆประมาณนี้ละกันนะครับผมอารมณ์แบบระบายอารมณ์คือแม่งหงุดหงิดในเกมที่แพ้พอแล้วกูต้องมานั่งเจอคอมเมนต์อะไรที่แบบ ไร้สาระนะครับผม แทนที่มึงจะให้กำลังใจกันแม่งซ้ำเติมรอกระทืบมึงบ้าหรือเปล่านะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ ไทยแลนด์